สวัสดีค่ะ ทุกคนมาค่ะ ใส่แว่นตาแล้วเด้ค่ะ <laughs> ถึงขั้นได้ใส่แว่นตาแล้ว แว่นสายตาแล้วพี่น้อง <laughs> หั่นผักกัน โอ้ย ตายตายตาย เป็นนั่นหน้ามืดตามัวไปแล้วพี่น้อง เลยต้องใส่แว่นอันนี้ หั่นผักให้เขาก่อน เดี๋ยวก็พากันมาแล้วมั้ง มันสเวกอยู่ เสียงเครื่องล้างจานเด้อค่ะเด้อ อากาศดีคักเนาะ แดดออกน้องเอ้ย คันเด็กน้อยบ่มาหา วันอาทิตย์กะสิพุ้นละ กะสิเข้าป่าขี่จักรยานล่ะค่ะ อันนี้เขาสิมา เดี๋ยวต้องหน้าฮ้อนนี่ต้องเปลี่ยนแผนใหม่แล้ว วันอาทิตย์ไม่รับแขก <laughs> วันอาทิตย์ออกปั่นจักรยาน ยามอากาศมันดีก็ฉกฉวยโอกาสค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่มันส่วนมากมันสิหนาว มันสิเย็น ปีหนึ่งมีหน้าฮ้อนเทื่อหนึ่ง ต้องตักตวงอากาศดีๆ หั่นผักไว้ให้เขา หมาน้อยนอนอยู่พุ้นละ นอนตื่น นอนเว็นตื่นขึ้นพุ้นละ เขาจั่งค่อยสิพามา หั่นผักไว้ถ้ากินกับข้าวปุ้นนี่เนาะ มันคือจั่งเป็นสั่นสะเทือน ข้อยก็บ่ได้เบิ่ง หั่นยามใดกล้องสะเทือนยามนั้นนะ เดี๋ยวค่อยๆ หั่นเอาพี่น้อง ขากล้องสั่นเลย อันนี้ขากล้องบ่ได้สั่นเลย ขาโต๊ะสั่น อากาศดี มื้อวานนี่คนหลายหลาย มื้อวานมันเป็นวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ อากาศดี ผู้เฒ่าผู้แก่จูงหมาย่าง บ่เป็นตาย้านดอกค่ะ คันหน้าฮ้อน อากาศดี คันตกบ่ายมากอะ ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 มันเป็นนั่น เวลากินข้าวเที่ยงของคนทางนี้เนาะค่ะ เขาก็สิเข้าบ้านกินเที่ยง ลางคนเขากินเที่ยงแล้ว เขาก็เอนหลังจักหน่อย เขาก็ออกหาย่าง คันอากาศดีๆ บ้านเฮามันเฮ็ดคือเขาบ่ได้ละ มันหลายแต่ฮ้อนเนาะ เนาะ อากาศฮ้อน อยู่นี่มันฮ้อนก็จริงอยู่ มันบ่ได้ฮ้อนเหงื่อแตก มันบ่ได้ฮ้อนอันเหนียวตงเหนียวโตแหมจ้ะ ตกค่ำมามันก็อากาศเย็น คือเก่า ยามเว็นฮ้อน หั่นไว้ เด็กน้อยเขามักกินจั่งซี้ล่ะค่ะ นั่นค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันหม้อข้าวปุ้น เอ้ย หม้อน้ำยา อันนี้ก็สิเป็นเส้นข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะ นี่เส้นเล็ก เส้นน้อยแหน่จักหน่อย อันนี้บ่แม่นมาจากลีเดิล อันนี้มาจากร้านไทยเนาะค่ะ ส่วนตัวนี้สิรสชาติสิเป็นคือขนมเส้นบีบบ้านเฮาเลย ขนมเส้นหมักแหมจ้ะ เส้นใหญ่หน่อยหนึ่ง ซื้อมาจากร้านไทยคือกัน ถึงสองเส้นนี้ก็แซ่บเบิดค่ะ แซ่บทุกอย่าง แล้วก็ได้หมากกระเจี๊ยบ เดี๋ยวสิล้างเนาะค่ะ เด็กน้อยเขามักกิน แล้วก็มีบักถั่วงอกแน่ค่ะ นี่ถั่วงอกได้มาจากเกาแลนด์ พี่น้องฮู้บ่ถุงนี้จักบาท คันเป็นเงินบ้านเฮากะห่วย เอาซะเงินบ่ขึ้นเนาะ จัก 36 60 72 บาทค่ะพี่น้องค่ะ ถั่วงอกถุงนี้ นี่แพงนะคะ น้ำยา แล้วมาเบิ่งน้ำยา มาเบิ่งน้ำยาป่าก่อน น้ำยาป่าตีนไก่ นี่ค่ะ นี่ อาหารสุดสัปดาห์ของเราวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ชุมนุมแทะตีนไก่ นี่ค่ะ น้ำยาป่า มื้อนี้บ่มีลูกชิ้นแล้ว คุณยายบ่ว่าง คุณยายคะ แต่ไปเลาะๆ แหละๆ อยู่มื้อวานเข้าป่า นี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้ แล้วก็มีน้ำยากะทิ ให้พ่อเจ้านอเขา พ่อเจ้านอเขามักกินน้ำยากะทิพี่น้อง เฮ็ดให้นางเสร็จนะ ทับปอกทับพีนี่ค่ะ นางมักกินข้นๆ จั่งซี้ค่ะ กับเนื้อปลาซาดีนคือกันล่ะค่ะ นี่ ซาดีน่านี่ ปลากระป๋อง ปลากระป๋องในน้ำมันแหมจ้ะ นี่ สิประมาณนี้ล่ะ จั่งซี้ล่ะจ้ะ ลูกเต้าเฮาอยากเฮาก็เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ย้อยปกปก <laughs> ย้อยปกปกเลย นี่ค่ะ เก่าล่ะค่ะ อาหารการกินก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ คนไทยเนาะ สำหรับบ้านข่อย ข่อยกินอาหารไทยจั่งซี้ล่ะค่ะ อาหารไทยแบบนี้เลย หาหม้อเลย อาหารฝรั่งก็กินได้อยู่พี่น้อง กินได้ก็บ่พ้นดอก กลับมาตำบักตอก ตำบักแตง ตำบักหุ่งคือเก่า ไปไสก็บ่พ้นดอก ของดีของแซ่บบ้านเฮาค่ะ เบิ่งข้างนอกอากาศนี่ เห็นบ่ แดดออก ต้นบักกูดข่อยก็เหลือส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สิอยู่รอดปีนี้บ่นี่ คันปีนี้บ่รอดก็สิโยนจากหน้าต่างนั่นล่ะลงไปเลย <laughs> แบกบ่ได้ ลงจากบันไดไปบ่ได้ ต้องไปโยนทางหน้าต่างเอาไปถิ่ม <laughs> โอเคเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ บ่มีหยังดอก ขอบคุณสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามารับชม